เอาแล้วผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ เช่นเดิมนะ วันนี้มาอยู่กับเกมฮอนหรือว่า Hero of Universe กันนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ Hero Arachna นะ มีคนขอมาครับผม เราก็เลยจัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบาย skill ของ Arachna กันก่อนนะครับผม skill แบบคร่าวๆนะ skill หนึ่งก็คือ จะยิงใยแมงมุมออกไปเพื่อทำ slow ศัตรู เป็น 10% นะครับผมแล้วก็ลดความเร็วในการโจมตี แล้วก็สร้างความเสียหายเวทนะครับผม4หน่วยต่อวินาทีนั่นเอง ก็คือยิงปุ๊บมันจะติด slow 10% วิ่งช้า 10% แล้วก็จะโจมตีช้าลงอีก 5% นะครับผม แล้วก็จะสร้างความเสียหายอีก 4 หน่วยของเวทนะ เป็นเวท แล้วก็สามารถใช้คลิกขวาได้นะ แบบใช้คลิกขวาหรือว่าใช้ยิงอัตโนมัติเพื่อกด skill 2ครั้งนั่นเอง กด skill คลิกขวา2ครั้งปุ๊บปุ๊บ ไอ้แม่ดิถ้าคลิกขวาคือกดครั้งเดียว เพราะใช้ skill เนี่ยเรากดใช้คลิกซ้ายประมาณแต่ถ้าเรากดบนแป้นพิมพ์ก็คือกด QQ กดซ้ำนะครับผม QQ ก็คือจะใช้ เปิดใช้ skill อัตโนมัตินะครับผม ส่วน skill 2เนี่ยคือจะเปิด buff นะครับผมเพื่อตนเองเนี่ย ก็คือ buff ที่ติดกับตัวเองเนี่ยก็คือจะหายไปหมดแล้วก็จะสร้างเนี่ย จะสร้างเกราะเวทนะผมเป็น8หน่วยนะครับผมเป็นเวลาประมาณ5วินาที แล้วก็ในขณะที่ติด stun หรือติดใบเมื่อ skill แล้วก็อะไรวะ สามารถใช้งานได้ ก็คือเวลาเราติด stun หรือว่าโดนใบเนี่ยก็สามารถเปิด skill นี้ได้นะผม อย่างเช่น ยกตัวอย่างฝั่งนู้นมี Pyromancer stun มา Pestilence stun มาก็สามารถเปิด skill ได้ประมาณนี้ ส่วน skill 3ก็จะเป็น ทำให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดอะที่อยู่ใกล้เนี่ยอยู่ใกล้ออร่าเนี่ยผมจะ up เลย ว่ามันรับทุกคนวะฮะนี่ผมไม่แน่ใจน่าจะอยู่ใกล้ๆนะผมจะรับออร่านะผมในรัศมี900เนี่ยรัศมี900ก็ประมาณจอหนึ่งอะเกือบจอหนึ่งประมาณนั้นนะผม อ๋อถ้าเพื่อนจะร่วมทีมได้รับก็ต่อเมื่อ skill เราเนี่ยจะ up เต็มนะผมก็คือจะ up เต็มถึงเวล4นั่นเอง skill นี้ก็มีประโยชน์ก็คือ จะให้เพื่อนได้ด้วยก็คือจะให้เพื่อนในเมื่อเวล4ก็เพิ่มพลังโจมตีของอารักนาสูงสุด 20% ก็คือ พลังโจมตีเนี่ย ก็เพิ่ม 20% นะผม ก็คือปกติตี 30 ป่ะ ก็จะบวกไปอีก 20% นะ ตามเลเวลที่เราอัพไปเรื่อยๆเลย เนี่ย ก็คือมันจะตีแรงขึ้นนะผม แต่ Pyromancer ก็ตีแรงเช่นกัน โห เจ็บดีนะมันไม่อัพ skill 3มา มาอัพ skill 3มานี่เจ็บหนักอ่ะบอกเลย เหมือนจะกดยาปั๊มเลือดแล้วด้วยก็ถือว่าเป็นผลดีนะผมเวลาเราไล่คิวอะไรเขาไม่ต้องกด step ยา เหมือนเขาจะรีบใช้ไปหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ผมจะอัพเกาะมาก่อนนะผมเผื่อโดน combo เพราะ skill Pyromancer เนี่ยเป็น skill เวทนะ เป็น skill magic นั่นเอง เป็น skill ร่าย ประมาณนั้น skill กายภาพมันจะคือเกมเนี่ยมันจะมี2รูปแบบนะ skill กายภาพกับ skill เวท ง่ายๆกายภาพก็คือใครๆก็รู้นะถ้า เรียนมาตั้งแต่อนุบาลก็คือ เขาออกกำลังกายกันนะเขาว่าบำบัดกายภาพอะไรเขาเรียกว่าบำบัดร่างกายปะ เหมือนขยับร่างกายเคลื่อนที่ร่างกายคือใช้แรงจากร่างกาย ไปตีศัตรูนะผมนั้นเขาเรียกว่ากายภาพอย่างเช่นอารักหน้าเนี่ยดีอยู่เนี่ยก็คือ ใช้จากตัวเองอ่ะตีไปก็คือจะเป็น skill กายภาพก็คือเป็น damage กายภาพนะ ถ้าเป็นเวทก็คือเขาก็คือ magic อ่ะเหมือน เป็นการร่ายอ่ะก็คือ เป็นความสามารถพิเศษอ่ะเขาเรียกว่า magic หรือว่า skill เวทนะเข้าใจแบบง่ายๆแล้วกัน อย่างเช่น Pyromancer เนี่ย เดี๋ยวมันจะเรียก skill หนึ่งออกมาก็คือจะพ่นไฟเป็นนกฟีนิกซ์นะผมก็เขาเรียกว่าเป็นการร่าย skill อ่ะถ้าการร่าย skill ก็คือจะเป็น skill เวทนะผม ถ้าเป็นการ skill ถ้าแบบใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ที่เป็น สมมติว่าเป็น Drunken Master Drunken Master ง่ายๆก็คือ ใช้ skill 3ว่าโดดไปเปิบ อันนั้นก็คือจะสร้าง damage นิดนึงอันนั้นยังเห็นไม่ชัดนะผมก็คือจะเป็น skill หนึ่งที่ล็อกเข้าไปกระโดดก็คือจะเป็น skill กายภาพนะผม จะมองยังไงก็คือจะใช้ตัวเองเนี่ยเข้าไปแลกกับศัตรูนะผมก็เขาจะเรียกว่า skill กายภาพนะ เป็น skill สไตล์ใช้ตัวเองเข้าไปแลกนะครับผมหรือว่าใช้ตัวเอง อ่ะตัวเองก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ skill ง่ายๆคือเป็น skill กายภาพอ่ะเข้าใจแล้วกัน คือผมให้ผมเข้าใจในแบบของผมนะถ้าไม่เข้าใจก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ตอนนี้เขาเข้ามาสู่เกมตอนนี้ก็ยังไม่เกิดการบัตรลาดอะไรขึ้นนะผม Arachna เป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่เล่นง่ายมากครับผมแนะนำสำหรับตัว ที่เพิ่งหัดเล่นนะ สำหรับเกมฮอนเนี่ย Arachna Pyromancer ก็เป็นฮีโร่ที่ ใครๆก็หยิบมาเล่นได้นะผม เพราะมันเล่นง่ายมากประมาณนั้น แล้วก็ Arachna เนี่ยมันสามารถ solo queue ตั้งแต่เลเวล4ได้นะ แต่ถ้าเจอเล่นเอ้ยเล่นถ้าเจอแบบ Pyro เนี่ยมันตัว stun แล้วก็ตัว skill ด้วยไงก็โซโล่ยากพอสมควรนะนอกจากมันจะแหลมมาจริงๆอะ แต่ถ้าเวล6เนี่ยก็ ต้องแลกกันไปนะผมต้องวัดกันไปว่า ใครจะดีกว่า เพราะว่า Arachna เนี่ยเอ้ยนี่ไง เอ้ยพอมัน stun มันเปิดไม่ได้เหรอ เห็นอ่าน สรุปคือเปิดไม่ได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้มันอ่านว่าเปิดไม่ได้นะผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมเวล6แล้วนะสามารถ ฆ่า Pyromancer ได้ง่ายๆเลย ตอนนี้มันยังไม่เวล6นะเรารีบกดเลนมันก่อนดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ได้นะเนี่ย ได้นะเนี่ย เรียบร้อยครับ ว่าเมื่อกี้มัน stun ไม่โดนหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็น stun ไม่โดนนะครับผม ก็เลยรอดมานะครับผม เดี๋ยวถ้า stun โดนก็อาจจะแลก kill กันไป จังหวะเมื่อกี้ ผมกดก่อนเลย กดพูดผิดครับ พูด ต้องขอโทษด้วยที่พูดรีบนะ มันติดนิสัยแล้ว พยายามจะพูดช้า อ่ะ ผมกด skill 2ด้วยเมื่อกี้ อาจจะไม่ตายก็ได้ แต่ถึง เฉียดตายอ่ะ ง่ายๆอ่ะ เกือบตายแล้วกัน โอเคนะผม เล่นเลนกลางก็พยายามวิ่งดูรูนะ ผมเวล6แล้ว เพื่อนตัดรูน่าจะเป็นรูนบนนะ เฮด โอ้โหอย่ากลาง มันมีฟาร์มหรือเปล่า อ๋อ มันหลุดไปตัวหนึ่งนะผม โอเค หลอกไพโล หลอกไพโล แหมมันกลัว อีก3วิเนี่ย ถ้ามันแหลมออกมาก็ คิวต่อได้เลยเนี่ย โอเค ได้รองเท้าละ ดีที่สุดให้ตัวเองไว้ เลือกเขาไป จำได้ไหมที่รัก เอาเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ เจ็บ เลือกเขาและไม่มีวันกลับมาเรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง โอ้โห หลบไม่ทัน น่าจะได้อยู่ คนละทีไป ไอแมงมุม ซื้อว่าวแหวนหนึ่งนะผม เดี๋ยวจะไปเดินแก๊งนั่นแหละ เนี่ย พอดีเลยรุนเกิด ได้เหตุด้วย เป็นแดมที่อยู่ด้านบน น่าจะคิวได้หรือเปล่า เอาแดมได้เปล่า ฟินรอซูมนะ น่าจะตายอ่ะ ฟินพูดิพูมีพูปะ รอพูแล้วจุดพูเลย จุดพูเลย จุดพูเลย ตาย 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 ซูมเลย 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 ซูม ซูม โห มันไม่ซูมอ่ะ อ๋อ ไม่มีมานาโห โอเคผมนึกว่ามันซูมได้ไงโอ้ผมผิดด้วยแหละลืมดู ถ้ามันซูมได้เมื่อกี้มันปึ๊บปึ๊บผมเข้าไปตี 2-3 ทีก็น่าจะตายผมถ้าเป็นแดม แดมเขามีไหวพริบดีด้วยแหละ ไปช่วยเลนล่างต่อนะผมจะแก๊งรัวๆแล้ว กระตุกเชือกได้ปะกระตุกเชือกดิ
กำลังไปช่วยแล้ว
เรียบร้อยครับโอเค ถือว่าแก้เขินไปเมื่อกี้ได้นะผม
ระวัง
เดี๋ยวผมจะมาวอร์ดตรงไหนโอ้ตรงนี้ไม่เห็นตรงนี้แล้วกัน
ศัตรูหายไป
ไม่ใช่ว่าวอร์ดแล้วไม่เห็นนะตรงเห็นแต่จอผมมองไม่เห็นนะผมมันมืด กลัววอร์ดตก กลางหายครับล่างก็หายระวัง
ศัตรูหายไป
ตัวเองไว้เธอเลือกเข้าไป Arachna เนี่ยเป็น skill ที่ cooldown เร็วมากเนาะประมาณ60วิป่ะเมื่อกี้ ก็1 นาทีอ่ะ gank เสร็จเดินกลับเลนแป๊บเดียวก็สามารถ gank ต่อได้แล้วครับผม ก็คือ gank กันรัวๆกันเลยทีเดียว เป็น rune ล่าง เดมเปีย ถ้าเจอเดมเปียเนี่ยเอาได้นะ
ศัตรูหายไป
เพราะเมื่อกี้เลื่อนมันน้อย ไปไหนละ ผมเดินกลับดีกว่าน่าจะอยู่ไหวแล้ว3ตัว ขอมาเดินเลนกลางก่อนนะครับผม ค่อยดันป้อมนะ เรามี warp อยู่เดี๋ยวเราซ้อนเพื่อนได้นะฮะ เล่นเนี่ยก็พยายามพก warp ไว้เรื่อยๆอ่ะ
ระวัง
ยังไงโอ้โหตาย
โจมตี
มีชิปเปอร์อ๋อ ชิปเปอร์สามารถ combo แดมได้พอสมควร ulti ทีจรวดจรวดก็แดมอีกโอ้โหตายไปหนักนั่นแหละ skill
โจมตี
พิเศษเลยมาดิฆ่าแม่งอ่ะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
ดันป้อมเลยล่างอ่ะ
ถอยไป
ให้มันมาให้มันมา มาดิ เข้ามาตันในตายเนี่ย บอกเลย เรียบร้อย โอ้โหตายปะ
ศัตรูหายไป
ตายดิ บายละ อันตราย รอ rune เกิดนะ rune จะเกิดแล้ว หายทั้ง map อะบนระวังนะเว้ย มันน่าจะกลับบ้านนะเมื่อกี้ว่าเลือดมานามันน้อยอะ เนี่ยเพิ่งเดินจะเพิ่งกำลังจะเดิน ได้ rune อะไร Wind Walk เหรอ แดมได้ Wind Walk วะ แดมได้ rune Wind Walk นะระวัง ถ้าผมมี ulti เนี่ยผมไม่กลัวนะผมไม่มี ulti เดี๋ยวรอ ulti ก่อนแดมไม่น่าจะฆ่าผมได้นะเพราะเอ้ยมันเวล10นี่หว่า ก็ไม่น่าจะฆ่าได้ ulti มันเวลน้อยอยู่อะ แต่อะไรๆก็เป็นไปได้นะผมแดมไปบน ฟินซูมยังไงตุ้มอย่างแรงโอ้โห ฟินน่าจะยิงก่อนนะก่อนซูมอ่ะ เพราะเขา โอ้มากละ มาเข้าป่ามา ผมไม่น่าตีหรอกอู้แรงมาก ตอนนี้ผมจะได้ Wind Walk แล้วนะเดี๋ยวดันป้อมเสร็จผม
ศัตรูหายไป
กลับดีกว่า โอเคได้ป้อมละ ผมจะออกเป็น Wind Walk ก่อนแล้วกัน
โจมตี
ผมจะไปไล่ฆ่าเขาไง ขอเข้มๆหน่อยอ่ะ ไป เฮ้ยยังไง Berserker โดนลุมตอนนี้พิสเลนสปวอลมาจะรอดหรือเปล่า ulti สวยเลยเพื่อนเพื่อนตามอ่ะสวยเลยเออสวยงามเดโวกัดเรียบร้อยน่าจะตายไปตัวหนึ่งฟินยิงฟรีเรียบร้อยผมตายไป นี่ผมมีไหมก็บอกเพื่อนว่าเพื่อนซ้อนอยู่อ่ะ ถ้าวิ่งรัวๆเมื่อกี้พิสเลนอาจจะรอดไปได้นะผม ใช่ไหมให้คุ้มค่าแย่ แดมอยู่ไหนเอ่ย แล้วมาดักนะ เราเป็นนักซุ่มยิงนะผม ดักโบงดักโบง ไหนแดมวะแดมน่าจะฟาร์มป่าหรือเปล่า เอาแล้วเลย มาลาดเขาอีกเรียบร้อย <laughs> เดินมาตีทีเดียว แดมไปไหนเอ่ย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
แดมน่าจะฟาร์มป่าหรือเปล่า ไม่มี ไม่มี ไปไหนวะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
อยู่กลาง มันแหลมออกมา ฟาร์มครีมนี่ตายเลยนะ เรียบร้อยครับผม นี่ Arachna เป็นตัวที่เล่นง่ายที่สุดละ แบบมือใหม่นะ Arachna Pyromancer อะไรเงี้ย ชิ้นต่อไปผมก็จะออกเป็นจอก่อยนะก็เกมได้เปรียบ เอ้า หายเลยเหรอ โอ้โห
โจมตี
3ตัว นี่เดินเดินเดินอ้อมนี้เลย นะมันไปฝั่งโน้นอีก ผมร้อยมันไปก่อนแล้วกัน รอรุนเลย10 วิทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่า เรียบร้อย 1พิซเลน
เข้าปะทะตรงนี้
ผมไม่อยู่นะ ไว้รีเจน
Oh, I'm sorry. Did you want that?
เฮ้ย นี่ไง โอ้ย ช่วยด้วย เรียบร้อยพิซเลนเอ้ย โอ้โห ยังไง คนละทีสวยงาม เรียบร้อยแล้วเปล่า นี่ไง สวยงามครับอย่างของเมื่อกี้ ทีมเขาก็เกือบดีนะ แต่ไงมันตันเมื่อกี้ผมหลบได้นะ แต่มันตันแค่โดนตัวเดียวอะเมื่อกี้ง่ายๆ ถ้าโดน2 ถึง 3ตัวก็ มีโอกาสพลิกได้นะจังหวะเมื่อกี้
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไปแล้วจะเกาะแล้วเว้ย ดันไป มันเกิดแล้ว เดี๋ยวผมวอร์ดดักไว้แล้วกันอยากฆ่า <laughs> ไม่มีใครวอร์ดแล้วก็วอร์ดเองไม่เป็นไรครับผม นี่ ออกมือฟาร์มา เดี๋ยวรอเจาะเกาะ เดี๋ยวรู้เรื่อง เฮ้ย ไม่ตกอีกแล้วต้องขอโทษ โอเค รอ เราเป็นนักซุ่มโป่ง โป่งหลายตัวนี่ไม่ดีเลยนะเนี่ย นี่มาฟาร์มเนี่ย คลิปเยอะเนี่ยมาฟาร์ม เพสเลนหนีมาแล้ว1ตัว
ระวัง ศัตรูหายไป
ใครช้าเอ่ย อุ้ยตาย โอ้ หลบไม่ได้
This
ไม่เป็นไรครับ
MJ.
ได้2ตัว ตอนนี้เขาก็เหลือแค่2ตัวแล้ว ทีมแล้วก็ จะดันได้ง่ายๆกว่าเดิม พี่ แรงมากเลยเมื่อกี้ตี3ทีตายเพโล ผมตีแค่2ตีเมื่อกี้ ไอ้นี่ตีประมาณ2ที ไอ้ยะ เซนดี
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
นี่เบดเบนี่ฟาร์มโยกครับผมสายดันคีปนี่หว่าหาวาร์ปมา ยังไง
The Legion have destroyed a Hellport tower.
มาแล้วมาแล้ว เป็นดันเปียเหมือนจะไปหานะผม อะไรพิสเลนเหงาหรือเปล่าเพื่อน 1 2 3อีกที ขออีกที โอ้โห เกือบ น่าจะอันตีนะ ผมคิดว่ามันตายไงเมื่อกี้ว่ามันเวลน้อยจริง มันแค่เวล9มันไม่ได้วอร์ดเนี่ยตรงเนี้ยยืนสบายเลย ตอนดักอย่างเดียว อ้าวเรียบร้อยตายไป ไม่น่าจะอันติ ไม่เป็นไรครับผมอันติคูลดาวไว้30วิอ่ะ เรียบร้อยหนึ่งแดมเปียยังไงเรียบร้อยครับผม พิสเลนยังไงพิสเลน โอ้รอดไป อ้าว GG ครับผมงั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ จบไวด้วยกันเนี่ย15นาทีไปละ สู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอสู้เหรอ